อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะแชร์ท่านะครับเล่นหัวไหล่ด้านข้างนะครับ หรือก็คือ side lateral raise นะครับ คือผมยืนเล่นแล้วเนี่ยคือเจอปัญหาเรื่องหนึ่งคือมันปวดหลังนะครับ ไม่ว่าจะเล่นหนักหรือเล่นเบา มันก็ปวดหลังนะครับ ลองนั่งก็แล้วนะครับ แต่ก็ยังแบบยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เล่นแล้วไม่ค่อยโดนไหล่ ผมก็เลยเอาท่านี้หยิบยกท่า chest supported side lateral ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ target หัวไหล่ด้านข้าง เพื่อสังเกตดูนะครับว่าเวลาผมขึ้นหัวไหล่ด้านข้างผมจะทำงานนะครับ สังเกตดูอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ แสงมันค่อนข้างเยอะนิดนึง โอเค เดี๋ยวมาดูมุมสะท้อนในกระจกดีกว่าครับ แสงค่อนข้างดีกว่า ดูนะ หัวไหล่จะทำงานนะครับดูนะครับ ให้คิดเสมอนะครับ เป็นการฉีกศอกออกไปด้านข้างนะครับ คือพยายามพาดัมเบลออกไปด้านข้างนะครับ จะทำให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างของเรามันทำงานนะครับ ท่านี้มันจะไม่มีสิทธิ์ที่เราจะเหวี่ยงตัวเลยนะครับ มันจะถูกเบาะเนี่ยล็อกไว้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบปกติ แต่ถ้าสำหรับผมคือผมจะบิดข้อศอกขึ้นนะครับ คว่ำข้อมือลงและฉีกออกด้านข้างนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ เล่นเสร็จนี่คือไหล่ฟูมากนะครับ ลองไปทำดูนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ชายเสียงหล่อคนนี้ด้วยนะครับผม เจอกันวิดีโอหน้าครับ